คำกรอน หลักชีวิต คิดปฏิบัติ แม้จะอยู่เหนือฟ้าใต้บาดาล ยมบาลก็มองเห็นอยู่เช่นนั้น ไม่ว่าไพร่ผู้ดีมิเลือกวัน เมื่อตามทันไม่มีรอดทอดกายา วันที่เกิดรู้ได้วันไหนแน่ แม้จะแก่ไปกี่ปีมีวันหา แต่วันตายใครรู้ได้วันไหนนา คิดไปมาพาสงสัยให้ทายเอ่ย ยามกำเนิดเกิดจากรากบุญเก่า ก่อนไปเผากระทำช่วยด้วยบุญเหวย แม้นไม่สร้างไม่ก่อพอคุ้นเคย วันล่วงเลยหมดโอกาสก็ขาดทุน อย่ามัวแต่นั่งนอนถอนบุญเก่า ให้หน้าเศร้ามอดมรายหายหมดสูญ ไม่เร่งหาสะสมไว้ให้เพิ่มพูน คงอาดูลน่าเสียดายเพราะตายฟรี เกิดเป็นคนนั้นแสนยากอยากให้รู้ มีเต่าอยู่ใต้สุดสมุทรสี ตาก็บอดกว่าคนเห็นเป็นร้อยปี โผล่มาทีสู่ผิวน้ำแล้วดำรง มีห่วงคอลอยร่องผิวท้องน้ำ หากเต่าตำทะลุห่วงไม่ล่วงหลง คือโอกาสเป็นมนุษย์สุดมั่นคง ถ้าไม่ตรงคงเป็นเลนมแมลง เมื่อเป็นคนให้รู้อยู่ดีชั่ว อย่าเมามัวตามกิเลสวิเศษแสง มัวเห็นยักษ์เป็นนางฟ้ามาจำแรง ไม่เคลือบแคลงก็วิบัติสมบัติพัง เพราะบุญบาปที่พาให้ไปข้างหน้า จิตนั้นหนา นั่งบนแคร่ แต่หนหลัง สี่คนหาม สามคนแห่ แน่หรือยัง ยามกายพัง ยังพึ่งคุณ บุญบาปเรา หากรู้ความ จงหามิตร มาคิดคบ ให้รู้จบ ควรคบไหม ให้เฉลา อย่าไปคว้า มิตรชั่วชั่ว พามัวเมา มิตรจะเผา ทรัพย์หมด จนอดตาย มิตรที่ดี มีมาก ไม่ยากหา ใช้เวลา ดูท่วนที มีสุขหลาย มีเพื่อนกิน มากเป็นมอด พาวอดวาย มีเพื่อนตาย เพียงหนึ่งคน ล้นเกินพอ ว่าถึงคน โง่เขลามี สี่พวกหนา หนึ่งชีวา มีเหมือนไร้ ใกล้ตายหนอ ใช้ชีวิต โดยประมาท ขาดดีพอ ไม่สร้างทอ บุญกุศล ผลอันใด สองมีตา เหมือนไม่มี ดีไม่เห็น หลงประเด็น ยึดมั่นตัว ของตัวไว้ สามมีทรัพย์ เหมือนคน ยากจนไป ทานไม่ให้ หวงมาก จึงยากนาน สี่ศาสนา มีอยู่ ไม่รู้ค่า ไม่เสาะหา แก่นแท้ แก้สงสาร หากรู้ว่า ตัวยังหลง จงแก้การ ให้พ้นผ่าน เป็นคนเขา เข้าสู่ทาง อีกสี่พวก คนหลง จงตระหนัก พวกหนึ่งรัก แต่คนอื่น ตื่นเคว้งคว้าง พวกหนึ่งไม่ หาของไว้ ใช้กลางทาง พวกหนึ่งสร้าง ของไม่ดี มีติดตัว พวกหนึ่งทางเตียนมี หนีเข้ารก จึงหยิบยก มาไว้ ให้ทูลหัว ใช้แก้ไข อย่าไป ใช้แก้ตัว หลงเมามัว ไม่ดีหรอก บอกให้เอ่ย จะอรรถา ธิบาย ขยายความ บุคคลตาม ที่กล่าว เล่าเฉลย ว่าคนมี ชีวิต คิดละเลย ทำเมินเฉย ดีไม่คิด ชีวิตตาย ไม่รู้จัก บุญกุศล ผลอันเลิศ ถึงจะเกิด เหมือนไม่เกิด ประเสริฐหาย ดังคนมี ชีวิต แต่จิตตาย ชีวาวาย ทั้งที่ มีชีวิต ส่วนคนมี ดวงตา เหมือนตาบอด พวกนี้กอด ยึดกาย ไม่หน่ายคิด ด้วยปัญญา หามีไม่ ไปยึดติด มองชีวิต ว่าของเรา ไม่เข้าใจ อีกพวกมีทรัพย์มาก เหมือนยากแค้น พวกนี้แสนแหนหวง ปวงทรัพย์ไว้ ไม่คิดเสีย สละ ให้กะใคร ถึงรวยได้ ไร้ประโยชน์ โปรดคิดตรอง อีกพวกนั้น ได้ประสบ พบศาสนา ไม่ศึกษา เข้าใกล้ธรรม ธรรมจองหอง จึงเป็นคนนอกศาสนา พาตรึกตรอง นี่จำจอง คนโง่หลง จงอย่าเป็น กับอีกสี่ จำพวก ผนวกลง พวกหนึ่งหลง คนอื่นนัก ต้องรักเร้น ตัวของตัว ใยรัก ไม่ยักเป็น ติดขี้เหม็น ของคนอื่น ชื่นหัวใจ อีกพวกหนึ่ง ไม่ขวายขวน ของควรหา ใช้พึ่งพา ทางกันดาร ทรมานได้ ขวนขวายหา แต่สิ่ง ต้องทิ้งไป เอาไปใช้ ไม่ยักได้ ในยามตาย อีกพวกหนึ่ง หาแต่บาป สิ่งหยาบช้า ที่นำพา ไปแล้ว แคล้วสลาย ทำแต่บาป อกุศล จนวอดวาย ครั้นยามตาย ได้ติดตัว ชั่วบาปกรรม พวกสุดท้าย ทางเตียนมี ที่เรียบเรียบ หากจะเทียบ กุศลหนา พางามล้ำ ถ้าเผลอไผล ไหลออก นอกทางธรรม คงระยำ เข้ารก นรกไป อันว่าทาง อย่างที่เตียน จะเขียนบอก กุศลดอก สิบอย่าง สร้างเอาไว้ เรียกกุศล กรรมบท ทศสิบไง ป้องกันภัย เป็นทางเตียน เพียรจดจำ แบ่งได้เป็น สามหมวด ขมวดให้ ทั้งทางใจ ทางวาจา กายกรรม ทางกายนั้น มีสาม ห้ามร่วงล้ำ วจีกรรม มีสี่ ที่ควรเป็น ส่วนมโน มีสาม ตามท่านว่า คือโลภา อยากได้ ไม่วายเว้น อีกพยาบาท ปองร้ายใคร ให้เป็นเวร ทั้งความเห็น ให้ถูกต้อง ตามครองทาง กายกรรม สามอย่าง ต่างควรเห็น ฆ่าสัตว์เป็น จากชีวิต ปลิดชีพร้าง รักขโมย จี้ปล้นใคร ไม่ระวาง ละเมิดทาง ต่างเพศ เหตุไม่ควร วจีกรรม มีสี่ ให้หนีห่าง โกหกวาง หน้าตาย ให้หน่ายหวน พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ ระเมอครวญ ด่ากับสวน ด้วยคำหยาบ บาปอย่าทำ ทั้งสิบนี้ หากละเว้น เป็นกุศล เป็นทางคน เดินเรียบ เปรียบงามขำ ส่วนตรงข้าม ตามที่กล่าว เฉาระยำ ทางรกตำ หนามเหน็บ เจ็บจนตาย อีกอย่างหนึ่งซึ่งยก ตกต่อมา ควรรู้ว่า ดีชั่ว ทั่วความหมาย แม้คนดี ให้รู้ดี ที่สบาย คนใดร้าย รู้ว่าร้าย คลายกังวล หากไม่รู้ พาพิกล อลหม่าน คนดีพาลไปด่าว่า น่าสับสน คนชั่วช้า สรรเสริญ เพลินวกวน ไม่รู้คน ใดมีคุณ ขาดทุนจริง คนมีคุณ น่าเลื่อมใส ไม่เลื่อมใส แต่กลับไป ศรัทธาร้น คนผีสิง ผิดเช่นนี้ พาหลงแน่ สิ่งแท้จริง ไม่เป็นมิ่ง ทางเจริญ เมินเถิดเรา หลงเช่นนี้ จึงพลาด ขาดที่พึ่ง ตนเองซึ่ง ควรพึ่งตน ให้พ้นเขา พึ่งกุศล ก่อร่าง สร้างใจเรา เป็นหลักเสา ที่ปลอดภัย ให้ตนเอง เกิดเป็นคน ตั้งตนไว้ ในความชอบ อันประกอบ ด้วยศรัทธา ไม่พาเคว้ง อยู่ในศีล มีสุตตะ จาคะเอง ปัญญาเบ่ง บริสุทธิ์ ดุจดารา หากไม่ตั้ง ตนไว้ ในทางถูก เป็นดังถูก ราชทัณฑ์ นั่นแลหนา เกิดเป็นคน ก็เสียชาติ พบศาสดา ไม่นำพา ผลประโยชน์ ได้โทษแทน เพราะเกิดได้ ยากเย็นเป็นมนุษย์ บุญบริสุทธิ์ นำให้เกิด บรรเจิดแสน เกิดมาแล้ว ต้องต่อเติม เพิ่มบุญแทน จึงถึงแดน เกษมสุข ปราศทุกภัย อย่างน้อยๆสิ่งควรถือ คือศีลห้า เป็นของพา นำเป็นคน ไม่จนไร้ กุศลกรรมมบทสิบ รีบสร้างไป ทรัพย์ของใคร ก็ของมัน มันสร้างเอา เกิดเป็นคน สิ่งควรมั่น นั้นคือสติ อย่าไปริ ตามลมปาก มากของเขา จงตรึกตรอง ตามธรรม นำจิตเรา พ้นมัวเมา สิ่งสมมุติ พบพุทธจริง พระพุทธเจ้า ทรงตรัส ดำรัสแจ้ง ผู้ใดแทงเห็นธรรม ล้ำทุกสิ่ง เหมือนได้เห็น พระองค์ ดังองค์จริง นี่คือสิ่ง พระองค์ ทรงรับรอง คนบนโลก น้อยคนนัก จักได้ทำ จึงพูดงำ ออกนอกทาง ต่างทั้งผอง เราได้ฟัง ควรพินิจ พิจไตร่ตรอง จึงจะครอง สติตน พ้นอะไร หากเห็นทาง สู่นิพพาน ต้องหาญสู้ ตั้งศีลสู่ สมาธิ สติอาศัย ทำปัญญา วิปัสสนา พาวิจัย ดูภายใน กายให้แจ้ง แจงให้ดี อย่าไปหลง กลสังขาร ที่ผลาญสัตว์ สร้างบัญญัติ ให้ยึดถือ คือวิถี ทั้งความรัก ความชัง ขังชีวี เพลิงโรกี เผาจิตมอด จนวอดวาย อวิชชา สร้างให้หลง คงมีสี่ ดูให้ดี หลงรัก มักสลาย หากหลงชัง พังได้ ให้ทราย หลงตัวหลาย หลงกลัวภัย ให้คิดดู แหวกความหลง ตรงที่ มีไตรลักษณ์ คือประจักษ์ ความไม่เที่ยง เพียงให้รู้ สรรพสิ่ง ล้วนเป็นทุกข์ ฉุกคิดดู ไม่ทนอยู่ เหลืออะไร ไร้ตัวตน หากคิดได้ ทันสมมุติ สุดประเสริฐ ปัญญาเกิด แจ่มใส ไม่สับสน นั่นแลหนา ที่พึ่งพา ปัญญาตน จึงจะพ้น สงสาร พากันเพียร ความวิบัติ ของคน ด้นหกอย่าง คติอ้าง คือกำเนิด เกิดหันเหียน พ้นจากชาติ มนุษย์แล้ว แคล้วได้เรียน ไม่อาจเพียร ตามรอยบาท พระศาสดา อีกวิบัติ กาลเวลา มาไม่ตรง เกิดไม่ลง ช่วงพอดี มีศาสนา แม้เกิดทัน แต่ประเทศ อาเพศพา อดศึกษา ก็วิบัติ ขัดเคืองไป หากเกิดใน ประเทศ เพศถือพุทธ แต่สะดุด เกิดในบ้าน เป็นพานไซ เขาจะพา กีดกั้น กันเราไป นี่จึงไม่มีโอกาส ก็ขาดทุน แม้เกิดใน ตระกูล ภูลกุศล แต่ว่าตน เป็นบ้าใบ้ ไร้บุญหนุน ปฏิบัติ ไม่ได้ ใกล้หมดบุญ อุปธิคุณ วิบัติ เคืองขัดจริง แม้เกิดมา ได้ครบ จบที่กล่าว แต่จิตเฉา ด้วยทิฏฐิ สติทิ้ง ไม่เข้าใกล้ ไม่ศึกษา พาพึ่งพิง ทั้งหกสิ่ง ทำวิบัติ ตัดมรรคา หากเราพ้น วิบัติได้ ในทั้งหมด จิตใสสด บริสุทธิ์ ดุจเวหา ดำรงศีล มั่นกุศล ดลนำพา พระศาสดา คงได้พบ ประสบเอ่ย จะสรุป ความให้ เก็บไปคิด แก้หลงผิด สุขใจ ได้เสวย ก็สมบัติ ทั้งปวง อย่าห่วงเลย มันแค่เคย ผ่านมา พาผ่านไป มันไม่ใช่ ของเรา เอาแท้ๆ มันก็แปรผันอยู่ คู่โรคไซ เราเพียงแค่ อาศัยมัน วันๆไป ของเพียงใช้ ใช่เจ้าของ ของของมัน หากละได้ เพียงนี้ มีคุณค่า เป็นโสดาปัตติมรรค จักรังสรรค์ หากยึดอยู่ ไปดูหา ป่าช้านั่น ของใครกัน ถามดู อยู่ที่เมน ถามบ้านนี้ รถนั้น นั่นของใคร เสียงข้างใน เตาตอบมา ของตาเถน คนถามอยู่ ข้างนอกหวาย เป็นไมเกรน ทั้งพระเณร คงแตกตื่น ไม่ชื่นใจ ยามชีวิต ยังไม่ละ เร่งสะสม รีบระดม สร้างกุศล ผลบุญไว้ สิ่งเป็นบาป ปราบพยศ ให้หมดไป เราจึงได้ สมบัติแน่ ของแท้จริง สมบัติโลก สมบัติธรรม นำไปต่าง คนละทาง ยามชีพม้วย ช่วยหรือทิ้ง สมบัติโลก หนีหายไป ไม่ได้อิง กุศลสิ่ง ติดใจ ไปทุกทาง เมื่อเกิดมา เป็นมนุษย์ พบพุทธะ ในการะ ศาสนา พากว้างขวาง บ้านเมืองมี คำสอน ขจรกว้าง ควรเร่งสร้าง ทิฏฐิ ผลิให้ตรง ร่างกายเรา ยังสมบูรณ์ จำรูนหนา ทั้งหูตา ก็ยังดี ไม่มีหลง คบคนดี มีศีลธรรม ใจดำรง เราก็คง งอกงาม ตามมรรคา ขอฝากไว้ ประดับให้ ใจทั้งผอง ลงในครอง แห่งธรรม นำสุขหา ขออวยพร ให้พ้น ดลนฤพา ด้วยบุญญา บารมีนั้น นิรันดร์เทอญ จบ